การสร้างวิดีโอปฏิสัมพันธ์ด้วย H ไฟว์ พี นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ล็อกอินเข้า UP e-Learning จากนั้นนะคะ คลิกไปที่ My Course ค่ะ เลือกรายวิชาค่ะ เปิด Edit Mode ค่ะ คลิกเลือกเมนู More ค่ะ จากนั้นเลือก Content Bank ค่ะ คลิกที่ Add ค่ะ เลือก Interactive Video ค่ะ จากนั้นมากำหนดหัวข้อชื่อกิจกรรมค่ะ แล้วก็มาที่ Add File นะคะ สามารถลากไฟล์มาใส่หรือว่าจะใส่เป็นลิงก์วิดีโอ YouTube ก็ได้ค่ะ จากนั้นกด Insert ค่ะ เมื่อได้แล้วก็จะขึ้นไอคอน YouTube ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นไปที่สเต็ปที่สองค่ะ Add Interaction ค่ะ ตัววิดีโอของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ส่วนข้างบนนะคะ จะเป็นแบบทดสอบประเภทต่างๆค่ะ Label นะคะ เมื่อวิดีโอเล่นไปตามที่เรากำหนด ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาค่ะ Text นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Label ค่ะ แต่จะสามารถใส่หัวข้อย่อยๆได้ Table จะเป็นลักษณะของตารางค่ะ จะมีลิงก์ รูปภาพค่ะ Statement ข้อความสรุปค่ะ Single Choice นะคะ แบบเลือกตอบที่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวค่ะ Multiple Choice นะคะ แบบเลือกตอบที่มีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งคำตอบค่ะ True False ถูกผิดค่ะ Fill in the blank นะคะ เติมคำในช่องว่างค่ะ Drag and drop การลากวางภาพลงในตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะ Mark the word นะคะ เลือกคำศัพท์ที่สอดคล้องกับโจทย์ค่ะ Drag the word นะคะ ลากวางข้อความในตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะ Crossroad นะคะ เชื่อมโยงไปข้อมูลต่างๆค่ะ Navigation Hotspot นะคะ เลือกตำแหน่งบนภาพที่ถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกไทม์ไลน์ที่เราต้องการจะให้วิดีโอมีปฏิสัมพันธ์ค่ะ เมื่อเราได้ไทม์ไลน์ที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เลือกที่ Multiple Choice ค่ะ Display Time นะคะ จะเป็นเวลาที่เราได้เลือกไทม์ไลน์เอาไว้ค่ะ ส่วนข้างๆนะคะ จะเป็นเวลาที่เรากำหนดให้คำถามแสดงผลค่ะ Pause วิดีโอนะคะ ถ้าเราต้องการจะให้วิดีโอหยุดขณะคำถามขึ้นนะคะ ให้ติ๊กค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการก็ไม่ต้องติ๊กได้ค่ะ จากนั้นให้ใส่ชื่อแบบทดสอบที่ Title ค่ะ เมื่อใส่ Title เสร็จแล้วนะคะ ให้มาที่ Question ค่ะ ให้ตั้งคำถามนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ใส่ตัวเลือกตอบค่ะ ถ้าเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ ให้ติ๊ก correct ค่ะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มคำตอบนะคะ ให้กด Add Option ค่ะ ถ้าเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ต้องติ๊ก correct ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้กด Done ค่ะ ตัว Interactor นะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาในรูปแบบวงกลมสีม่วงค่ะ เราสามารถคลิกแล้วลากย้ายได้ค่ะ ลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้เลยค่ะ สามารถแก้ไขที่ Edit ค่ะ รูปดินสอหรือจะ Copy ถ้าไม่ต้องการแล้วกด Remove ได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มข้อนะคะ ให้ลากไปยังไทม์ไลน์ที่ต้องการค่ะ เมื่อเราได้ไทม์ไลน์ที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เลือกตัวแบบทดสอบค่ะ ตรง Title นะคะ ให้ใส่ข้อความค่ะ Question นะคะ ให้ใส่คำถามค่ะ ถ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ให้ติ๊กที่ถูกค่ะ จากนั้นกด Done ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้กด Save ค่ะ ตัววิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ของเราก็จะมาปรากฏในหน้านี้นะคะ สามารถทดลองเล่นได้ค่ะ เมื่อวิดีโอเล่นไปยังไทม์ไลน์ที่เรากำหนดไว้นะคะ วิดีโอก็จะหยุดค่ะ ตัวแบบทดสอบที่เราทำไว้ก็จะเด้งขึ้นมานะคะ เราสามารถคลิกและเข้าไปทำได้ค่ะ ให้เลือกคำตอบที่ถูกนะคะ คลิกเช็คค่ะ จากนั้นกด continue ค่ะ เมื่อกด continue แล้ววิดีโอก็จะเล่นต่อไปค่ะ เมื่อวิดีโอเล่นไปถึงไทม์ไลน์ที่เราเลือกไว้ในข้อต่อไปวิดีโอก็จะหยุดค่ะ แล้วก็สามารถคลิกค่ะ เลือกคำตอบที่ถูก ดำเนินการต่อเลยค่ะ มาหน้าสุดท้ายนะคะ ให้เรากด Submit เพื่อส่งค่ะ เราสามารถกดเข้าไปแก้ไขที่ Edit ได้นะคะ สามารถแก้ไขได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรที่ต้องการแก้ไขแล้ว ก็กดที่ Done ค่ะ จากนั้น Save ค่ะ เลือก Close เพื่อกลับไปหน้าหลักค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าหลักแล้วนะคะ ให้เราไปคลิกเลือก Add Activity or Resource นะคะ เพื่อเพิ่มวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ของเราค่ะ เลือก H ไฟว์ พี ค่ะ ใส่ชื่อกิจกรรมนะคะ จากนั้นให้ไปคลิกเลือกที่ลูกศรสีเทาค่ะ เลือกที่เมนู Content Bank นะคะ ให้เลือกวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ที่เราสร้างไว้ค่ะ กด Select this file ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปตั้งค่าคะแนนเกรดค่ะ มาที่ Attempt Option นะคะ ตรง Grading Method นะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกค่ะ เราสามารถเลือกคะแนนในรูปแบบใดก็ได้ค่ะ เช่น คะแนนสูงสุด คะแนนครั้งล่าสุด หรือคะแนนครั้งแรกค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ ตัววิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ของเราก็จะขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ เมื่อนิสิตเข้ามาในหน้าคอร์สนะคะ ตัววิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ของเราที่เราได้ทำไว้นะคะ ก็จะขึ้นมาค่ะ นิสิตสามารถเข้าไปทำได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ นิสิตสามารถกดเริ่มวิดีโอค่ะ เพื่อดูวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ค่ะ เมื่อวิดีโอเล่นไปยังเวลาที่เราพอสไว้ ตัวแบบทดสอบก็จะขึ้นมาค่ะ สามารถคลิกและเข้าไปทำได้เลยค่ะ ให้เราติ๊กเลือกข้อที่ถูกนะคะ เช็คค่ะ คะแนนก็จะขึ้นนะคะว่าเราตอบถูก จากนั้นดำเนินการต่อเลยค่ะ กดเลือกข้อที่ถูกนะคะ ดำเนินการต่อ เมื่อวิดีโอจบนะคะ ให้เราทำการ Submit เพื่อส่งคะแนนค่ะ ถ้าเราไม่กด Submit ก็จะไม่มีคะแนนขึ้นนะคะ จากนั้นให้กดไปที่ตัวรายวิชาเพื่อกลับสู่หน้าหลักค่ะ ถ้านิสิตอยากจะดูคะแนนนะคะ ให้คลิกเข้าไปที่เมนูเกรดค่ะ ถ้าเราจะเลือกดูแบบทดสอบที่เราได้ทำไปนะคะ ชื่อก็จะขึ้นค่ะ คะแนนก็จะขึ้นทางด้านนี้นะคะ ถ้าจะกลับไปสู่หน้าหลักให้กด cross ค่ะ เมื่ออาจารย์อยากจะดูคะแนนของนิสิตนะคะ ให้คลิกเข้าไปที่เมนูเกรดค่ะ ชื่อของนิสิตก็จะขึ้นมานะคะ ให้เราเลื่อนไปค่ะ ตัวแบบทดสอบที่นิสิตทำและได้คะแนนนะคะ ก็จะขึ้นชื่อวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ และก็คะแนนค่ะ เราสามารถคลิกที่สัญลักษณ์บวก เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดข้างในได้ค่ะ ก็จะมีตัวชื่อข้อคำถามนะคะ แล้วก็คำถาม คะแนนถูกผิด ก็จะเป็นข้อคำถามค่ะ แล้วก็ข้อที่ตอบถูกพร้อมคะแนนค่ะ ถ้าเกิดอาจารย์นะคะ อยากจะ Export คะแนนออกมา ให้ไปเลือกที่ Grade Report ค่ะ จากนั้นเลือก Export ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้คลิกที่ Select All Not ค่ะ เพื่อลบตัวเลือกทั้งหมด แล้วเลือกตัวเลือกที่เราต้องการค่ะ จากนั้นกดดาวน์โหลดค่ะ ตัวคะแนนนะคะก็จะมาปรากฏอยู่ในรูปแบบ Excel ค่ะ มีพร้อมทั้งชื่อนามสกุล อีเมล แล้วก็คะแนนค่ะ สำหรับการสร้างวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ด้วย H ไฟว์ พี นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ